Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน การทำนายในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวง ความรักรายเดือน ให้ผลในช่วงเดือนสิงหาคมทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องดวงดาวก่อนเนาะนะคะ ในเรื่องดวงดาวของชาวพิจิกนะคะ ต้องบอกว่า ดาวศุกร์ซึ่งเป็น ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเลย ไปอยู่ในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะคะ ในช่วงนี้ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักได้นะคะ คนโสดอาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามานะคะ แต่มันเป็นช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยว พอปลายเดือนสิงหาหลายๆอย่างจะดีขึ้นเข้าที่ขึ้นนะ อะไรที่ไม่ใช่ก็จะ มาลายหายไปตามกาลเวลาความรักไหนที่ไม่ใช่ นะคะ ก็จะ แยกย้ายกันไปตามกาลเวลาต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะ ในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ มาดูในเรื่องของไพ่นะคะส้มต้องบอกไว้ก่อนว่าไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ แล้วก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ รวมถึง ในเรื่องของลัคนาราศีแบบไทยเนี่ยนะคะ ลัคนาคือสิ่งที่คนอื่นเห็นราศีคือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ มาดูกันเลย เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ ชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ The Empress นะคะ The Empress หัวกลับค่ะ ในช่วงต้นเดือนน่ะ อารมณ์มันจะนิ่งไม่ค่อยได้ มันจะมีอารมณ์ขึ้นๆอยู่ <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยเย็นน่ะ มันจะมีอารมณ์ไม่ค่อยเย็นนะคะ แต่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ ชาวพิจิกเนี่ย ยังเป็นที่รัก ของคนรักอยู่นะคะ ขึ้นไพ่6ไม้เท้า 6ไม้เท้าในนี้คือเป็นที่รักของคนรัก มีการไปเที่ยวได้ไปเที่ยวได้ไปฮันนีมูน มันมีความรักเกิดขึ้นได้ไปใช้เวลาร่วมกันนะคะ แล้วก็5ถ้วย แทบจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีปัญหาความสัมพันธ์ คุยกันดี อะไรที่จะหยุมจะหยุมกันเนี่ย ก็ไม่ทำไม่มี มีแค่ในช่วงต้นเดือนเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง5วัน 5วันแรกของเดือนนะคะ นอกนั้นดีเลย นอกนั้นดีตลอดเลย นะคะ ขึ้นไพ่9ถ้วยด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ใน9ถ้วยส้มมองว่ามันมีเรื่องของความอาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนหรือมีใครบางคนที่มีตัวสำรองเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ด้วยกันดีและก็รับกันได้นะคะ เป็นในเรื่องผลประโยชน์ที่รับกันได้อยู่นะคะ แล้วก็ ส้มมองว่าอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ที่ในช่วงกลางเดือนนะคะ คุณอาจจะได้จากคนรักคู่ครองของคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีนะ เพราะว่าขึ้นไพ่9ถ้วย นะคะ มีการพูดจาดีต่อกันค่ะ แต่ว่ามันมีเรื่องของการที่ไม่ค่อยให้ของขวัญนะคะ หรือว่าไม่ค่อยอ้อน ไม่ค่อยเอาใจใส่นะคะ ขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญหัวกลับ นะคะ แต่มันเป็นการยึดติดการพึ่งพามากกว่า มันเป็นการยึดติดการพึ่งพา ที่ทำดีเพราะว่ากลัวจะเสียเขาไป ต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่คิงถือเหรียญ เพราะฉะนั้นส้มมองแบบนี้ว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ จะเป็นในลักษณะที่มี คนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปตลอด แม้ว่าจะรู้ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะแอบมีปัญหาบ้างนู่นนั่นนี่แต่ก็รับได้ แต่ว่า คนที่นิ่งๆแล้วอยากให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงแบบนี้ไปตลอดอ่ะ เขาขาดการเอาใจใส่นะ คิงถือเหรียญเนี่ย เฉยๆชาๆ ขาดการเอาใจใส่ ขาดการอ้อนคนรัก นะคะ ขาดการเอาใจใส่หรือการให้ของขวัญคนรัก เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมั่นคงตลอดไปคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่เขาอยากให้มันเป็นไปได้ <laughs> เขา จริงๆเขาก็รู้ด้วยนะ เนี่ยคิงถือเหรียญเนี่ยเขาก็รู้ด้วยนะคะว่า บนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนอะแต่เขาอยากให้ความรักเนี่ยมันแน่นอน มันอยู่กับเขาตลอดไป แต่เขาก็ไม่ได้มูฟอะไรนะคะ คิงถือเหรียญเป็นอารมณ์ที่นิ่งมาก แล้วก็ไม่อยากมูฟอะไรอะขี้เกียจ เป็นอารมณ์นี้ นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคู่ที่สามารถผ่านเรื่องราวความเปราะบางในความสัมพันธ์ไปได้อะก็ยังอยู่แบบนี้ แต่มันก็จะขาดความหวานความเอาใจใส่สักหน่อยนะ แต่ก็อยู่แบบนี้ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม นะคะ ประมาณนี้ เอามาดูผู้ที่มีอิทธิพล นะคะ กับชาวพิจิกนะคะ เขาคิดอย่างไรทำอย่างไรนะ ขึ้นไพ่ Three of Wands หัวกลับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาไม่อยากคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วบางทีอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอ่ะ มารักมาชอบชาวพิจิกอ่ะ แล้วเหมือนเขารักคนมีเจ้าของอ่ะ เหมือนชาวพิจิกนิ่งๆกับเขาหรือชาวพิจิกอาจจะมีเจ้าของจริงก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ The Magician นะ ชาววันพุธชาวกันค่ะ เขารู้สึกว่า เขารอดูนะ เขาเหมือนเขารอดูอ่ะ <laughs> เขาเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนฉลาดมีเซนส์นะคะ รู้ทุกเรื่องเลยนะคะ เป็นผู้ควบคุมในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ถ้าถามว่าใครเป็นผู้ควบคุม ในความสัมพันธ์นี้ ใครเป็นผู้กำกับในความสัมพันธ์นี้บอกเลยชาววันพุธชาวกัน เขารอดู ดูพฤติกรรมชาวพิจิก ประมาณนี้เลย นะคะ ดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆนะคะ Awakening ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล คนนี้เขาจะพูดความจริงออกมานะคะ บางทีเราอาจจะไปรู้ ว่าเขาพูดถึงเรายังไงลับหลังอะไรแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ แต่ว่าอารมณ์เขามีขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ บางทีเขาอาจจะมีเสียงดังใส่เราหรือว่า พูดอะไรที่ ไม่รักษาน้ำใจอ่ะ จริงๆก็คือเขาเป็นคนที่ เขาตื่นรู้ในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วเขาก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ใดๆมาจากตัวเขาเองว่าเขารับอะไรได้ เขารับอะไรไม่ได้ เขาก็อาจจะพูดหมด แต่เป็นการพูดตรงๆสักหน่อย นะคะ เป็นการพูดตรงๆสักหน่อย ซึ่งชาวพิจิกก็อาจจะแบบว่า รู้สึกว่ารับฟังได้แหละ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ทำ อาจจะไม่ได้ทำตามที่ชาวธาตุลมต้องการ ประมาณนี้เลยนะคะ ความเปราะบางนี่อยู่ที่ชาวธาตุลมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นะ อาจจะแบบ มีความเปราะบางในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศี ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวพิจิกเขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับคุณนะคะ ในเดือนสิงหานี้ เขาไม่คาดหวังอะไรกับคุณ เขา ขอ รักตัวเอง เหมือนเขาขอรักตัวเอง เขาขอ ที่จะ มีชีวิตเป็นของตัวเองในช่วงนี้ แต่เขาก็ ยังจับสังเกตชีวิต ของชาวพิจิกอยู่นะคะ นะยังจับสังเกตอยู่ แล้วก็เขารู้สึกว่า เหมือนเขารู้สึกว่าอีกไม่นานมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ หรือมีการพูดตรงๆอะไรบางอย่าง เพื่อให้พฤติกรรม ของชาวพิจิกอะ เปลี่ยน เขาน่าจะต้องไม่ไหวอะอาจจะเป็นในช่วงปลายเดือนที่เขาจะพูดความจริงอะไรบางอย่างว่าเขาต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร เขาอยากให้คุณทำอะไร เพราะมันแทบจะทนไม่ไหวละ หรือในบางคนมันก็จะเป็นการ ต้องบอกว่าเปราะบางถึงขั้นที่จะไม่ไปต่อได้ ถ้าเขาเป็นคนที่พูดมาเยอะแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเขายังมีแรงพูดเขาจะยังพูดอยู่ ถ้าเขามีแรงพูดเขาจะยังพูดอยู่ แต่ถ้าเขาไม่มีแรงพูดแล้ว นะคะ การตื่นรู้การพูดของเขาครั้งนี้ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะ โสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ โสดสนิทเป็นยังไงบ้าง โสดสนิทบอกเลยว่า อาจจะมีคนเก่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกลับเข้ามาหานะคะ กลับมาขอโอกาส แต่ต้องบอกว่าไม่ได้ทำตามโอกาสให้ดีขึ้นนะคะ ไม่ได้ทำตามโอกาสให้ดีขึ้น คือเรื่องของการที่ คนเก่ากลับมาแล้วจะกลับเข้ามาทำดีกว่าเดิมเอาใจใส่ให้เห็นเป็นพฤติกรรมอะ น้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะนิ่ง ส่วนใหญ่จะนิ่ง มีแต่คำพูด มีแต่ความอยาก ประมาณนี้นะ แต่ส้มมองแบบนี้ว่า ถ้าเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอ่ะ เขาอาจจะทำ นะคะ แต่ถ้าเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันน่ะ นิ่งเลยคุณ นิ่งมากๆ นิ่งสุดๆอ่ะนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ บอกรักคุณนู่นนั่นนี่นะคะ หรือแบบ มาบอกรักกับคนโสดชาวพิจิกเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แบบมาบอกชอบเลยอ่ะคุณ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลมาบอกชอบเลย คนเก่าก็เพิ่งตื่นรู้นะคะ กลับมา บอกชอบชาวพิจิก แบบนี้ก็ได้ นะคะ แต่ว่าอะไรอะไรต่างๆมันก็ ถ้ามาจากชาวธาตุลมมันจะเป็นลักษณะของการ พูดอย่างเดียวอะค่ะ ยังไม่ได้มีการมูฟอะไรเช่นเดียวกันนะคะ พูดอย่างเดียวเนาะ นะคะ ส้มมองแบบนี้ว่าชาวพิจิกอะ อาจจะมีหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาคนโสด คนโสดที่มีคนเก่ามีหลายๆคนเข้ามาแต่ว่า ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจค่ะ ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ ก็คุยได้อะไรได้แต่ว่า ส่วนใหญ่จะขี้เกียจอะค่ะ ขี้เกียจตอบแชท ชาวพิจิก คุณขี้เกียจตอบแชท คุณรู้สึกว่า เอาเวลาไปหาเงิน <laughs> เอาเวลาไปหาเงินสร้างความมั่นคงให้ตัวเองดีกว่า หรือไม่ก็ใช้ความสุขของตัวเองดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย บางทีขี้เกียจเราเองขี้เกียจตอบแชท อาจจะทุ่มเทมาเยอะก่อนหน้านี้ก็ได้ เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเหนื่อย ขอพักประมาณนี้เลยนะคะ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง 6 เดือนใหม่ๆนะคะ ในการคุยกันช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาสักหน่อยเนาะ นะคะ ความใจร้อนของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ หรือการที่มี ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายหญิงไม่ยอมรับนะคะ แต่ก็ยังไปต่อกันได้นะคะ เห็นอกเห็นใจไปต่อกันได้ พูดคุยกันได้นะคะ แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะ มันอาจจะไม่ค่อยมีการเอาใจใส่ขาดการเอาใจใส่นิ่งๆ เบลอๆ เฉยๆ ชาๆ ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ต้องบอกแบบนี้ นะคะ คุยกันแล้วแบบ นั่นแหละ จะมีเป็นไปทางฝ่ายชายอะที่ขี้เกียจตอบแชทนะคะ ประมาณนี้เลย คุณจะรู้ความจริงนะคะ ส้มมองว่าเดี๋ยวจะมีความจริงเปิดเผย ในทางอีกฝั่งหนึ่งของคุณ ถ้าคุณรอดูว่าอีกฝั่งหนึ่งโสดจริงไม่จริง หรือว่าเขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะ นะ เดี๋ยวจะมีคนมาบอกคุณก็ได้ว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่า เขาคิดยังไงกับคุณ เขาพูดยังไงถึงคุณลับหลังนะคะ เดี๋ยวจะมีคนคาบข่าวมาบอกคุณ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักในเดือนสิงหานี้เป็นอะไรที่ต้องคิดเยอะๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ต้องพิจารณานานๆ ไม่ต้องรีบอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ขึ้นไพ่ Knight of Swords ในเรื่องของ วิธีการวางตัวที่ดีเพื่อให้ความรักดีในความสัมพันธ์ค่ะ ส้มจะบอกแบบนี้สำหรับคนที่ มีคู่ก่อนนะ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคู่ของคุณดีอยู่กันมานานแล้วดีแล้วขาดการเอาใจใส่คุณต้องสู้หน่อยนะ คุณต้องเอาใจใส่หน่อย คุณต้องเพิ่ม energy หน่อย นะคะ การเฉยๆชาๆมันทำให้คุณ อาจจะเสียความรักนี้ไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสด นะ เป็นคนโสดแล้วมีคนเข้ามากำลังคุยกันอยู่แล้วไม่มั่นใจ นะคะ ส้มขอให้คุณแบบว่า คุณสามารถสู้เพื่อความรักได้ คือเพิ่มในการเอาใจใส่ แต่ไม่ใช่ว่าให้รีบลงใจในความสัมพันธ์นะ คือสามารถเอาใจใส่ นะคะ อย่านิ่งเกินไปแบบอย่าขี้เกียจตอบแชทอย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้รีบที่จะเอาเขามาเป็นของเรา เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยว พอรีบเอาเขามาเป็นของเราแล้วมารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้โสดจริง หรือทางเรายังไม่ได้ตัดขาดกับคนเก่านู่นนั่นนี่เนี่ย มันจะเป็นการรีบที่ไม่ดี บางเรื่อง ควรสู้ควรกล้าหาญ แต่บางเรื่องก็ไม่ควรรีบประมาณนี้เลยนะคะ เข้าใจนะ ในเรื่องของไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ แนะนำอะไรกับ ชาวพิจิกบ้างนะคะ แนะนำอะไรบ้างนะใน เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เห็นอะไรบ้างนะคะ very soon ค่ะ เคลียร์พลังงานเดิมๆเก่าๆไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะ หมายถึงว่าคนที่ มีการคุยกันเป็นคู่กันแล้วอะถ้าเป็นคู่ตัวจริงกันแล้วอะให้เคลียร์ ให้เคลียร์นิสัยที่ไม่ค่อยโอเคออกไป ให้เคลียร์นิสัยที่ไม่โอเคออกไป เอานิสัยดีๆกลับเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นโสดแล้วคุณรู้ว่า คนที่คุยกับคุณพลังงานไม่คลีนอะ เคลียร์ทันที ขอให้รีบเคลียร์เลย นะคะ รีบเคลียร์เลย แล้วก็ playfulness นะคะ ให้เอา energy inner ที่มันแบบว่าสดใสเข้ามาเลย energy inner ที่มันใช้ชายสดใสกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ หาคนคุยได้ คิวต่อไปเชิญค่ะได้สดใส ให้มี energy ที่สดใสนะคะ Reconciliation นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ เดี๋ยวจะมีนะคะ เป็นอาจจะเป็น คนเก่าๆกลับเข้ามาหาคุณในช่วงสิงหาเนี่ย เก่าไหนไม่รู้นะ คะคนที่เคยพบเคยเจอ นะคะ แต่ว่าไม่เคยคบก็ได้นะ นะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาหาคุณในเวลาที่คุณสดใส นะคะเขาจะจับไว้ได้ นะคะเขาจะจับไว้ได้นะว่า คุณเคลียร์พลังงานแล้ว ประมาณนี้เลยชาวพิจิก โดยเฉพาะชาวพิจิกที่เป็นคนโสดอะส้มบอกเลยว่า มีคนอะดูคุณอยู่ว่าคุณอะจะเคลียร์พลังงานเก่าตอนไหน นะคะ เคลียร์พลังงานเก่าที่ไม่ใช่อะเคลียร์พลังงานที่ไม่ใช่ตอนไหน แล้วคุณสดใสคุณเป็นตัวเองคุณน่ารักขึ้นตอนไหน เดี๋ยวเขากลับเข้ามา ในเวลาที่เหมาะสม นะคะ ในส่วนของคนมีคู่อะค่ะ เอาความน่ารักสดใสเข้าไปในความสัมพันธ์ มันต้องเติมค่ะ ขี้เกียจเติมไม่ได้ นะคะ แล้วความสัมพันธ์จะกลับมาดีเหมือนเดิมบอกเลย ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูสัญญาณเนื้อคู่กันค่ะชาวพิจิก จะต้องเป็นคนไว้แบบไหนนะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆของคุณ นะคะ อันนี้คือเป็นช่วงใหม่การสับไพ่สดนะคะ สับไปแม่หมอก็อาจจะมีแบบอารมณ์ตกใจไปด้วยนะ ไม่ค่อยได้สับไพ่สดเนาะนะคะ แบบเวลาออกกล้องแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่า สัญญาณเนื้อคู่คุณมีลักษณะอย่างไรนะคะ คนที่เข้ามาหรือคนที่มีอยู่แล้วในช่วงสิงหานะคะ เขาจะเป็นคนที่ คุณไม่คาดคิด เขาจะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดเลย บอกเลย คุณไม่คาดคิดแน่ๆ <laughs> นะคะ Express your love เขาจะเป็นคนที่ สื่อสาร กล้าที่จะสื่อสารกับคุณในทุกเรื่องเลย กล้าที่จะสื่อสารกับคุณในทุกเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องโรแมนติก ทั้งเรื่องที่ไม่โรแมนติก เรื่องจริงจังอะไรก็ตามเขารับได้ เขากล้าพูด เขากล้าคุยกับคุณในทุกๆเรื่องเลยอะค่ะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ keep an open mind นะคะ คือต้องบอกว่า โซเมทของคุณอะอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดเอาไว้ อาจจะ <laughs> เป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิด นะคะ หรือส้มมองอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่ได้คุยกันสื่อสารกัน คุณจะรู้สึกว่า อ้าว ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้นี่นา อย่างเงี้ย คือกลับกลายเป็นว่าเข้ากันได้มาก มากกว่าเดิม ประมาณนี้เลย ไม่เหมือนกับตอนที่ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ Let your friend help you นะคะ ให้เพื่อนๆช่วยดูได้นะ อันนี้ต้องสถานการณ์นี้ต้องให้เพื่อนช่วยแล้วค่ะ นะคะ ให้เพื่อนช่วยดูว่าให้เพื่อนช่วยสแกนว่า เฮ้ย โอเคไหม คนเนี้ย ถ้าเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ดูได้นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเค ส้มต้องบอกว่า กับคู่แท้หรือเนื้อคู่ในบางคนน่ะ อาจจะไม่ควรให้เพื่อนดูเนาะ แต่ว่าสำหรับชาวพิจิกให้เพื่อนดูได้ ให้คนใกล้ชิดดูเลย ให้คนใกล้ชิดสแกนเลยว่าคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะ attractions นะคะ ให้คุณ enjoy กับ ส้มมีความรู้สึกว่าณขณะนี้ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขากำลัง enjoy อยู่กับการมีความสุขกับตัวเองโดยที่ ไม่ได้หาความรักอยู่ ไม่ได้หาความรักขนาดนั้น เหมือนเขามีความสุขที่เป็นโสด มีความสุขที่ได้อยู่กับตัวเอง และมีความสุขที่ได้เห็นคุณได้อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุข และเขารู้สึกว่าณวันใดวันหนึ่งถ้าเราต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมีความสุข แล้ว ก็อาจจะมีการแบบ เขาอยากเข้ามาหา ในเวลาที่ ต่างคนต่างมีความสุขเติมใจให้ตัวเองได้เต็มด้วยตัวเองแล้วอะอารมณ์ประมาณนั้นเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อคู่คุณจะเป็นคนที่ อยู่เป็นโสด ก็ได้ อยู่เป็นโสดก็ได้ พึ่งพาตัวเองได้เก่ง ไม่ได้ ไม่ได้เว้าวอนเล้าหรือในการที่จะมีคู่ขนาดนั้น เขาจะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองและอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีด้วย นี่คือวิธีการจับสังเกต นะคะ เวลาเขาเข้ามาคุณจะรู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มจริงๆ ประมาณนี้เลย นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพิจิก ขอให้ชาวพิจิกมีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็โชคดีในความรักทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Hey, ไปเจอกับรักที่ใด ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับ